ไปลมไปลมคน เก่าก่อนเนี่ย
ไม่ต้องหันมามองกินหญ้าไปเลย <laughs>
มันยาว่าหลายเล่ม
เนี่ยค่ะหญ้าเพกหญ้าเขาเอิ้นหญ้าเพกนะ
อ่าอย่าเปลี่ยน
คนไทยเขาเอิ้นหยังเอาเอาเอาตายบ่เอา
เอา เอาเอาเอา
เอาแม่นั่นนั่น
โอ้ย
นั่นอ่ะนั่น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 เห็นไหม
อ้าว เว้ยไล่หมานี่
เออ ควายไล่หมา เห็นบ่มันรำคาญหงุดหงิด
เออ
<laughs>
ตาเปลี่ยนเนาะ เป็นบ้าไปทั่วที่ทั่วเดียนแล้วล่ะบาทนี่
บรรยากาศตอนประมาณแปดโมงหน่อยๆนะคะ
หมากับพ่อหมากล้วยกับพ่อกล้วยสิไป โอ้
ดูควายกินหญ้าเล็มหญ้า
โอ้ยผ่านเบียดอยู่แต่เดี๋ยวสร้างนี่มาไม่เก็บเอาไปดังไฟอยู่ งาไม่เสียงาลมพัดมันก็หักที่นี่